สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางชยาภาศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ขอนำเสนอกิจกรรม การเสริมสร้างคุณธรรมนำสู่ห้องเรียน ด้วยกระบวนการ สี่บวกหก โมเดลค่ะ โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนานักเรียน ด้านคุณธรรมความซื่อสัตย์ จึงได้กำหนดนโยบายการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์ให้กับนักเรียน ซึ่งคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ และกำหนดแนวทางการพัฒนานักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีการชี้แจงให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียนได้รับทราบถึงแนวทางในการพัฒนานักเรียนด้วย โดยทางโรงเรียนได้กำหนดนโยบายการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์เป็นนโยบายหลัก และเป็นนโยบายสำคัญในการพัฒนานักเรียน ดังนั้น โรงเรียนศรีวิชัยวิทยาจึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โรงเรียนสุจริต บูรณาการกับการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ โดยใช้กระบวนการ สี่บวกหก โมเดล ในการพัฒนานักเรียน ทำให้กระบวนการพัฒนาโรงเรียนสุจริต สามารถพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะและคุณลักษณะของผู้เรียนตามโครงการโรงเรียนสุจริตได้ โดยมีแนวทางในการพัฒนาและขั้นตอนในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ
แนวทางการพัฒนาทักษะและคุณลักษณะความซื่อสัตย์สุจริต บูรณาการโรงเรียนคุณธรรม ด้วยกระบวนการ สี่บวกหก โมเดล ประกอบไปด้วยกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ซึ่งมีหลักในการดำเนินการ สี่ ข้อคือ หนึ่ง ทำทั้งโรงเรียน สอง ทำจากล่างขึ้นบน สาม ทำอย่างมีส่วนร่วม สี่ ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และกระบวนการ หก ขั้นตอนในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสร้างการรับรู้และการยอมรับ ขั้นตอนที่ สอง การสร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ ขั้นตอนที่ สาม การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สี่ การกำหนดวิธีการบรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ ห้า ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง และขั้นตอนที่ หก การสร้างกลไกในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม การดำเนินงานขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ด้วยรูปแบบ สี่บวกหก โมเดล โดยกระบวนการ พี ดี ซี เอ น้อมนำหลักคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาล มีขั้นตอนดังนี้ ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ร่วมวางแผน ร่วมคิด ร่วมกำหนดแผนปฏิบัติงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ประชุมชี้แจงสร้างความตระหนักให้กับคณะครู บุคลากร นักเรียน แล้วดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ หลังจากนั้น ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ดำเนินการขับเคลื่อนโครงงานโรงเรียนคุณธรรม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ผู้บริหาร ครู นักเรียน ดำเนินการวิเคราะห์ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่ต้องแก้ไข เพื่อร่วมแก้ปัญหา ร่วมกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน ร่วมจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ คุณธรรมเป้าหมาย ที่ผู้บริหาร ครู นักเรียน ต้องพัฒนาคุณธรรม ให้มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก พฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาคือ ความรับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา มารยาทงาม ความพอเพียง ความซื่อสัตย์ ร่วมกันกำหนดแนวปฏิบัติในการแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ด้วยโครงงานคุณธรรม โดยผู้บริหารทำโครงงานเรื่อง การบริหารศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา สู่ความมั่นคงและยั่งยืนด้วยกลยุทธ์ เอส ดับเบิลยู ซี ครูทุกคนทำโครงงานคนละหนึ่งเรื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพฤติกรรมนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยนักเรียนได้รับการพัฒนาพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ในรูปแบบของการทำโครงงานประจำห้องเรียน นักเรียนทำโครงงานห้องเรียนละหนึ่งเรื่อง โดยนักเรียนในแต่ละห้องเรียนเป็นผู้วิเคราะห์ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เลือกพฤติกรรมที่ต้องการแก้ไข ช่วยกันเสนอแนวทางในการแก้ไขและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นั้น และร่วมกันทำตามแนวทางที่ได้คิดมา สรุปผลการดำเนินการจนได้เป็นโครงงานของห้องเรียน ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร่วมจัดกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม ในการอบรมสร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นแกนนำในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมต่อไป ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ปฏิบัติตนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในด้านความรับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา มารยาทงาม ความพอเพียง และความซื่อสัตย์ บูรณาการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนรู้ทุกระดับชั้น และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมมอบความสุข คืนความสดใสให้โรงเรียน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมใส่บาตร กิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาด เป็นต้น ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียนทุกคน ร่วมกันพัฒนาดูแล ภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อม บริเวณโรงเรียน ห้องเรียน ให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม และบรรยากาศของการเรียนรู้ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ กำหนดปฏิทินนิเทศติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม และรายงานผลการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งให้หัวหน้าระดับ และครูประจำชั้น ร่วมนิเทศติดตาม การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน และแต่งตั้งให้รองผู้อำนวยการ นิเทศติดตาม การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมของครู กำหนดให้มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม สอดแทรกในการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆของโรงเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ การบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ในแผนการจัดการเรียนรู้ และการสอดแทรกคุณธรรมอัตลักษณ์ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่โรงเรียนกำหนด ขยายผลการพัฒนาคุณธรรมไปยังครอบครัวนักเรียน โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม โดยใช้กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา ช่วยเหลืองานโรงเรียน ชุมชน ท้องถิ่น องค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ไปยังหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทาง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ของโรงเรียน และแผ่นพับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ผลจากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม การเสริมสร้างคุณธรรมนำสู่ห้องเรียน ด้วยกระบวนการ สี่บวกหก โมเดล ทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมแสดงผลงานที่เป็นความสำเร็จและแนวปฏิบัติที่ดี ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์และพฤติกรรมต่อต้านการทุจริต เพื่อให้สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในสังคม และได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณธรรมของมูลนิธิยุวพัฒน์
ดิฉันขอจบการนำเสนอกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมนำสู่ห้องเรียนด้วยกระบวนการ สี่บวกหก โมเดลไว้เพียงเท่านี้ หากท่านใดมีความสนใจที่จะมาศึกษาดูงานการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ก็สามารถมาศึกษาดูงานได้ที่โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา โรงเรียนของเรายินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีค่ะ